แต่บ้านพี่คือเรา ดู nature เขาว่าเขาเป็นยังไงนึกออกป่ะมันคือเรียนรู้เขา เราไม่ใช่พ่อแม่ที่แบบว่าเก่งอ่ะเราก็ไม่เคยมีลูกเหมือนกันตอนนี้เราโตแล้วก็เข้าใจด้วยว่าตอนนั้นที่เราเป็นเด็กปุ๊บเราทำอะไรลงไปที่มันเสียอะไรลงไปบ้างสำหรับเราเองเป็นบทเรียนที่ไม่ต้องไปมองที่ไหนมองที่ตัวเราเลยว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นมันจะยาวแค่ไหนเลี้ยงพี่เหมือนเพื่อนแล้วก็คอยเลคเจอร์ตลอดเพราะฉะนั้นอะไรที่พี่พลาดอ่ะ พี่จะพลาดแค่ครั้งเดียว
อย่างYouTube เนี่ยพี่ YouTube ของพี่ใช่ไหมบักโพ
อือฮึ
Channel
บักโพใช่
ใช่ครับ อันนี้เป็นความคิดของ
ของพี่กับภรรยาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นพ่อแม่มือใหม่หัดขับมากแล้วเป็นพ่อแม่ที่ต้องบอกว่า อยู่ในโลกยุคใหม่เราอาจจะไม่ได้อายุแบบโอ้โหวัยรุ่นมากนะแต่เราก็ยังเป็นพ่อแม่อยู่ในโลกยุคใหม่ที่เราก็ใช้ชีวิตกันมาแบบ
ก็คือเราก็ยัง in trend อยู่
เต็มที่ซึ่งเราก็เลยมานั่งคิดแล้วพี่เป็นคนทำอาหารพี่ก็เลยมานั่งแบบคิดว่าเฮ้ย มันเป็นปัญหามากนะกับการที่จะให้เด็กกินอะไรบางอย่างหรือแบบว่ากำลังที่แบบ กับการที่พ่อกับแม่จะต้องหาอาหารให้ลูกกิน แล้วก็มีอาหารของเราอีกหรือว่าในบ้านที่ต้องทำอาหารแยก ก็เลยคิดว่า ทำเพจขึ้นมาเพื่อแค่ interact กับ พ่อแม่ในยุคเราพ่อแม่มือใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราเองก็คือตอบแทนเขาด้วยการแบบ ให้เมนูอาหารเขาที่มันเป็นเมนูเดียวกันเลยพ่อแม่ลูกกินเมนูเดียวกันแต่เราทำปุ๊บเราเบรกปุ๊บตักให้ลูกเสร็จปุ๊บเราค่อยปรุงเพิ่ม
อ่า
และเลี้ยวเพื่อให้เป็นเมนูของผู้ใหญ่แต่มันคือเมนูเดียวกันแหละลูกก็จะได้รู้จักการกินเมนูเดียวกันกับพ่อแม่ เหมือนตั้งแต่เด็กจนโตจนทุกวันนี้น้องโพกินผักมันทุกอย่างกินจนถึงมะระมะระยังกินอ่ะ
เอา
เพราะว่าเราทำให้เขากินแบบนี้ตั้งแต่เด็กเขาก็เลยรู้สึกว่าเขากินอาหารเหมือนพ่อแม่แล้วเขาก็ happy อะไรแบบนี้นั่นคือแล้วก็ในสิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ เอ๊ะอยู่ในช่วงหนึ่งของชีวิตเฮ้ยทำไมน้องโพเป็นแบบนี้อะไรเป็นแบบนี้พ่อแม่คนอื่นๆก็ได้ interact เข้ามาอ๋อลูกฉันก็เป็นค่ะไปหาหมอที่นี่สิคะหรือว่าไปหรือว่าเดี๋ยวเขาก็หายเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติมันกลายเป็นเรื่องของแบบการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น
อ๋อมันก็เป็นเหมือน social network อย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่โดยการที่พี่ใช้อาหารเป็นตัว lead
อืม
อะไรแบบนั้น
แต่พี่ก็มีทำคริสอินสวนด้วยใช่ไหม
แล้วมันก็เลยสุดท้ายจากตรงนั้นน่ะมันก็เลย ไปเรื่อยๆคนก็เลยเข้ามาสนใจเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเราเราเองก็มีสวนอยู่ก็เลยกลับไปทำสวนซึ่งเราเองก็เป็นมือใหม่หัดขับเหมือนกันคือทุกอย่างนี้มันกลายเป็นเหมือนกับแชร์แล้วก็เพื่อขอความรู้ขอ advice จากคนอื่นด้วย
ฮะ
ลองผิดลองถูกไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
อารมณ์เหมือนแทบจะเป็นแบบเรียลิตี้โชว์คือไปถึงก็แบบไม่เคยลองเลยไม่ได้แบบเป็น
ใช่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 
expert มาก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วอยู่ดีก็ต้องมาทำจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันโดยที่แบบว่าได้คำแนะนำจากเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขา support เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนุกไหมพี่ มันเหมือนกับวงการบันเทิงที่เคยอยู่ตอนแรกไหมหรือว่าพี่ถือว่า YouTube เนี่ยมันเป็นวงการบันเทิงเหมือนกัน
ถามว่ามันบันเทิงไหมมันก็เป็นความบันเทิงแหละอย่างหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่มันได้สำหรับเรามันมากกว่านั้นคือ relationship ที่เรามีกับคนที่บางครั้งเราไม่เคยเจอเขาด้วยซ้ำ ไม่เคยแม้แต่เห็นหน้าแต่ว่ามันกลายเป็นติดต่อกันเหมือนเพื่อนอะ interact กันเหมือนเพื่อนแบบมีการแชร์ความคิดเห็นมีอะไรกันหลายๆอย่างแล้วเขาเองก็ support เรา
อ๋อมันแบบเอ้ยแฟนคลับคนนี้ติดตามตลอดเลย
ให้ความ ใช่ให้ความรักกับเราและครอบครัวเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่ง
คุยกันตลอดเลย
ที่อบอุ่น
อืม
ใช่
ฮะแล้ว ทีเนี้ยพี่ช่วงมกราช่วงนี้เนาะใกล้วันเด็ก
อืม อืม
ใช่ไหมใกล้วันเด็กของพี่เนี่ยพี่มีแบบวิธีการสอนลูกยังไงแบบบางคนอ่ะผมเห็นเยอะนะในคอมเมนต์แบบโอ้แบบ
ใช่
ชื่นชมน้องโพแบบเก่งมากทานได้ทุกอย่างน่ารักอย่างเงี้ยพี่
คือจริงๆก็สอนเขาทุกวันนะเนาะ
<laughs>
คือเราไม่ได้เคยแบบบังคับลูกว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ว่าเราดูเขาก่อนเราดู nature เขาก่อนสไตล์บ้านพี่นะสไตล์บ้านพี่คือเรา ดู nature เขาว่าเขาเป็นยังไง เขาชอบทางไหนหรืออะไรที่เขาผิดทำกำลังแบบว่ากำลังจะล้ำเส้นแล้วเราถึงค่อยเข้าไปเตือนเขาก็จะได้รู้ว่า cause and effect ว่าทำไปแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง
ฮะ
ไม่งั้นเขาจะไม่รู้ถูกป่ะ ว่าไปเตือนว่าอย่าทำแบบนี้นะกูยังไม่ทันทำอะไรเลย
แต่ผมเห็นพี่ไม่เคยแบบห้ามน้องเลยนะแบบน้องเล่นอะไรเต็มที่เลยทำไปเลย
ไม่จนกว่าที่แบบมันจะเริ่มมีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาเสร็จปุ๊บให้เขาสะกิดเขาได้สักนิดหนึ่งเขาจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อทำแบบนี้แล้วฉันจะโดนแบบนี้นะทำแบบนี้ไปฉันจะเจ็บแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยู่ดีไปบอกอย่ากระโดดนะโพเดี๋ยวขาหัก
เขาไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจก็ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้กระโดดจะรู้ไหม
อ่า
นึกออกป่ะแต่เขาก็จะไปกระโดดจากที่ที่มันแบบตื้นเขาเรียกเตี้ยๆก่อนพอสูงขึ้นเดี๋ยวนี้เขาเป็นเด็กที่ safe มากเลยครับ คือในขณะเดียวกันที่เราดูเขาไปอ่ะ เราเองก็ได้เรียนรู้ตัวเราเองด้วยว่าเราเป็นพ่อแม่แบบไหนนึกออกป่ะมันคือเรียนรู้เขา เราไม่ใช่พ่อแม่ที่แบบว่าเก่งอ่ะเราก็ไม่เคยมีลูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองแล้วลูกของเราก็ไม่ใช่ลูกคนอื่นมันก็เป็นลูกของเราเป็นแบบเนี้ย เราก็ดูเขาไป แล้วเราเองก็ได้สะท้อนกลับมาดูตัวเราเองด้วยใช่ไปพร้อมๆกันใช่
คือเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ทั้งลูกทั้งเรา
ทั้งการเรียนรู้ลูกแล้วก็เรียนรู้การเป็นพ่อเป็นแม่ ไปกับเขาเนี่ยแหละคือโตไปด้วยกัน
อืมแล้วอย่างของพี่เนี่ยมีวีรกรรมอะไรไหมที่แบบแสบๆตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
โอ้เยอะมากอย่าเล่าเลย <laughs> เยอะมากเยอะมากตอนเด็กนี้ก็ซ่ามากแบบว่า
<laughs> ฮะ
เรียนอยู่เมืองนอกแบบว่าเวลาแบบว่า midterm break เนี้ยพัก3 อาทิตย์ กลับมาใช่ป่ะพี่เจอหน้าแม่แค่ที่ airport กินข้าวเย็นคืนเดียว อีกวันหนึ่งพี่ไปโผล่สมุยแล้วพี่ก็อยู่กับสมุย2 อาทิตย์กว่าแล้วกลับมาอยู่กับแม่แบบ2-3 วันสุดท้ายแล้วก่อนบินกลับไปเรียนซ่าขนาดนั้นแล้วนี่เธอพูดถึงตอนนั้นคือพี่วัยอายุประมาณแค่17อ่ะ
อ๋อวัยกำลังฮอตเลย
10 16 17อะไรอย่างเงี้ยเรียนอยู่แบบแบบว่าแม่ก็ปล่อยให้ freedom ให้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเรามามองทุกวันนี้เราก็แบบเสียดายนะแต่เราได้ experience แต่เราเสียดายกับเวลาที่เราเสียไปกับเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องแบบว่า
อืม
เข้าใจโลกอ่ะเข้าใจตัวเองด้วยว่าตอนนั้นเราก็เด็กแล้วแต่ว่าเราตอนนี้เราโตแล้วก็เข้าใจด้วยว่าตอนนั้นที่เราเป็นเด็กปุ๊บเราทำอะไรลงไปที่มันเสียอะไรลงไปบ้างแต่ถามว่าประสบการณ์ที่มันได้กับชีวิตโอ้มันก็ได้เต็มๆเหมือนกันมันก็มี
อืม
win มันก็มี ได้อย่างเสียอย่างบ้าง
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่มานั่งคิดทุกวันนี้เพราะมันก็เป็นอุทาหรณ์ว่าแม่พี่เสียไปแล้ว แต่คนอื่นยังมีบุพการีอยู่ทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นอุทาหรณ์สำหรับเราเองเป็นบทเรียนที่ไม่ต้องไปมองที่ไหนมองที่ตัวเราเลยว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นมันจะยาวแค่ไหนถามว่าโอเค ไนกี้บอก just do it
<laughs>
ใช่ไหมหมายถึงว่าชีวิตเราก็ไม่รู้อะแล้วก็ make the most of it ก็คือทำให้มันเต็มที่ที่สุด ไอ้ส่วนนั้นเราได้ทำเราได้ประสบการณ์เราได้เปิดโลกกว้างเราได้อะไร แต่เราก็เสียดายในเวลาที่เราได้อยู่กับแม่เราน้อยเกินไป ซึ่งเราก็ไม่สามารถลิขิตได้
คือเหมือนเขาบอกว่าบางทีเรารู้สึกเมื่อสายไป
ถูกต้อง เพราะว่าเราเองก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า
ใช่ไหม
เราตอนเด็กๆเราคิดโอ้ยมัมมี่เราอยู่กันอีกนาน แต่พอถึงเวลาปุ๊บ
มันไม่นานอย่างที่คิด
มัน ขออีกสักนิดได้ไหมอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องไป
อืม
adjust ไปปรับกับลูก แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปแบบว่าบังคับลูกให้อยู่กับเราตลอด เพราะว่าเราเคยเสียเวลาเสียโอกาสตรงนั้นในฐานะที่เราเป็นลูก แต่เราก็ต้องดูเขาไปแล้วก็ต้องปล่อยเขาไป explore เหมือนกัน แล้วก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อะเกิดแก่เจ็บตายมันก็ ใช่ป่ะแต่เราก็ต้อง
ใช่เป็นเรื่องปกติ
ทำดูตัวเองให้ดีที่สุดดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อที่หวังว่าเราจะอยู่กับเขาได้นานที่สุดก็เท่านั้นเองเลย
ฮะ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่ได้เป็นหนี้อะไรเราเลยนะเขาเกิดมาเพราะว่า
เพราะเราอยากให้เกิด
เพราะเราอยากให้เกิด เพราะฉะนั้นเราต่างหากที่เป็นหนี้เขาทุกอย่าง
อ่าฮะคือเราควรจะ appreciate เขา
ที่ต้องดูแลเขาใช่ appreciate เขามากกว่าที่จะไปแบบ ไปบงการเขานะพี่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเขาชอบอะไรพอเรารู้แล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา นั่นก็คือเป็นการ support ที่ดีแล้วก็ส่งเสริมให้เขาไปทางนั้นอะไรเงี้ย
เราก็ส่งเสริม อืม
ใช่
แล้วอย่างนี้บางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงลูกให้เป็นเพื่อน
ดี
พี่ว่าดีไหม
ดีที่สุด เพราะสุดท้ายไม่ว่ามันจะทำอะไรมันก็กล้าที่จะทำให้เราเห็นหมายถึงว่าไม่ว่าเขาจะแบบเด็กทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะดูดบุหรี่เขาจะดื่มเหล้าเขาจะไปไกลแค่ไหน แต่อย่างน้อยให้เขาแบบ relax อยู่ในสายตาเรา แล้วยังรับฟังเลคเชอร์หรือว่าคำสอนจากเราอย่างเงี้ยพี่ว่ามันดีนะ
ฮะ คือให้เขาแบบไม่ทำลับหลังเราดีกว่าคืออยากทำอะไรทำต่อหน้าเลย
ถูกต้อง ใช่ พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
แต่ว่ามันก็อยู่ที่พ่อแม่ว่าก็ต้องรับให้ได้เหมือนกัน ก็ต้องกลับมาดูตัวเองเหมือนกันว่าตอนเด็ก
<laughs>
เราทำอะไรไว้บ้าง
เออทีเนี้ยมันมีอย่างเรื่องแบบผมมันวีรกรรมเด็กๆที่แบบพวกเราทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
พี่คิดว่าไอ้วีรกรรมพวกนั้นอะเราสามารถเอามาสอนลูกได้ป่ะเทียบกับคนที่ไม่เคยมีวีรกรรมแบบนั้น เราไปห้ามลูกว่าแบบเฮ้ยทำแบบนั้นมันไม่ดี
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราก็พูดไม่ได้คือเราค่อนข้างที่จะเป็นชีวิตที่โตมาแล้วมันมีแต่ความ freedom นะ freedom แต่ว่าคุณแม่แม่พี่ก็แบบเลี้ยงพี่เหมือนเพื่อนแล้วก็คอยเลคเชอร์ตลอด เพราะฉะนั้นอะไรที่พี่พลาดอ่ะ พี่จะพลาดแค่ครั้งเดียว พี่จะไม่พลาดซ้ำแม่พูดอย่างนี้
อ่าฮะ
เออแต่มันก็มีอะไรพลาดใหม่ๆมาให้แม่แก้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็เป็นการเรียนรู้ชีวิต กับคนที่ชีวิตมันจะมีคนที่ชีวิตโชกโชน กับคนที่แบบ very แบบ proper ที่เขาแบบ ที่เขาอยู่ในกรอบของชีวิตเขามาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ ก้าวเข้าไปในบ้านเขาได้ เราก็ไม่สามารถมีคอมเมนต์อะไรได้อะเนาะแต่พี่ว่า nature ทุกอย่างมันก็เป็นธรรมชาติที่มันสามารถเรียนรู้ไปได้ โดยเฉพาะของความเป็นพ่อเป็นแม่ กับเด็กคนหนึ่งที่ยังพูดไม่ได้จนเริ่มพูดได้อะเราก็เริ่มดูเขาตั้งแต่ตอนนั้น
แต่ผม
ผมว่าทุกอย่างมันมีวิธีของมันถ้า ถ้าเราเข้าใจ nature ของคนคนนั้นของเด็กคนนั้น ต่อให้เขาจะเป็นแบบเด็กที่โตมาสมมติว่าพี่กับแอน ไม่เคยปาร์ตี้เลยเป็นแบบว่าคนที่แบบไม่ดื่มไม่อะไรแบบไม่สังสรรค์ไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเลี้ยงลูกมา แล้วอยู่ดีวันหนึ่งลูก โอ้โหไปสังสรรค์ไปดื่มไปสูบบุหรี่ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไป
ออกไปสังสรรค์
อยู่ดีจะไปบอกว่าเราเลี้ยงลูกไม่ดีมันก็คงไม่ถูกมันเป็นสังคมอะนะแต่ทำยังไงให้เขาไปทำแบบนั้นแล้ว แล้วเขายังรู้จัก
กลับมาหาครอบครัว
ความพอดี limit รู้จักความพอดี limit ของชีวิตใช่ แล้วก็ยังรู้ว่าข้างหลังมีคนเป็นห่วงอยู่นะ นั่นน่ะพี่ว่าน่าจะเป็น aim น่าจะเป็นความตั้งใจของคน ของพ่อแม่ทุกๆบ้านมากกว่าที่จะมาอยากให้แบบ ต้องมาบอกว่าลูกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออเพราะทุกคนจริงๆก็รักลูกแล้วก็เป็นห่วงลูกหมดแหละ แล้วก็ไม่มีใครอยากให้ลูกเครียดหรอกพี่ว่า
จริง
ใช่แต่ว่าทำยังไงดีที่ให้เขาออกไปแล้วเนี่ยเขายังหันกลับมาแล้วมองว่าเออเรากำลังรอเขาอยู่นะ
อ่า
ดูเขาอยู่อะไรเงี้ยพี่ว่าอันเนี้ยมันเป็น challenge ของทุกบ้าน ซึ่งพี่ว่ามันเป็นหัวอกของพ่อแม่ทุกคนที่น่าจะเข้าใจเหมือนกันเลย
แต่มันก็ดูแบบ มันเป็นเหมือนงาน masterpiece เหมือนกันเนาะเหมือนที่เราต้องรอดูแบบเหมือนเราค่อยๆค่อยๆปั้นค่อยๆปั้น
ก็ดูแม่เราอะปั้นขึ้นมาเป็นไงดีไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
คือไม่คือเราต้องแบบค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นจนแบบ
เออ
บางทีเราคิดว่าแบบ7 ขวบ
เออ
จะแบบสมบูรณ์แล้ว
ยัง
20จะสมบูรณ์แล้ว
เอาตัวเราดีกว่าเราอายุพี่อายุเท่าเดียพี่ยังรู้สึกว่าโรงเรียนชีวิตมันยังไม่จบเลยเราได้เรียนรู้ใหม่ๆเราได้ เข้าใจอะไรใหม่ๆเราได้เจอคนใหม่ๆได้เห็นอะไรใหม่ๆอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยมันโลกมันไม่หยุดอ่ะชีวิตมันก็ไม่หยุดใช่ไหม
แต่ก็บอกมุมมองพ่อแม่จะมองเด็กคือเด็กตลอด
จริง ตอนนี้พอ
พี่มองน้องโพยังเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาไหม
คือมันทำให้เราเข้าใจคำที่เขาบอกว่า
หรือว่า
อยู่กับเขาให้มากๆนะในช่วงแบบว่า10 ปีแรกของชีวิตอ่ะเพราะว่า เขาจะไม่เด็กรอเราอะ เขาโตขึ้นทุกวันไอ้เราอะแทบจะเท่าเดิมแล้วเพราะเราโตมาชัวร์ไปแล้วเราก็จะอยู่แบบเนี้ยแต่เขาคือจากตัวเท่าเนี้ยนอนอยู่บนอกตอนนี้มัน แทบ
ครึ่งละครึ่งหนึ่งของเราละ
จะไม่ยอมให้หอมให้กอดแล้วด้วยว่ามันเพิ่ง3 ขวบกว่า
อ่าฮะ
แล้วสิ่งที่เรายังจำได้ทุกวันเวลาอุ้มเขาโหหนักจังเลยทุกวันเนี้ยแต่เวลาเราอุ้มเขาที่เรายังจำได้เขาตัวแค่นี้แบบนอนอยู่บนอกเราแบบเนี้ย ถึงเข้าใจว่าทำไมหลาย ๆ บ้านคือแบบว่า มีลูกหลายคนเพราะเขาแบบ enjoy แล้วแบบว่ารัก
คืออยากได้อุ้มอยากได้กอด
เออแล้วแบบคุยกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนแบบต่อให้ลูกเรียนจบมหาลัยอะไรไปแล้วแต่ทุกครั้งที่มองลูกยังลูกยังเป็น baby ตัวนั้นอยู่อะ เออเราเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าเพราะตอนนี้คือเขาโตขึ้นเขาโตขึ้นแบบตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้พี่มี
ใช่แล้ว
plan ไหมเนี่ย
มันกด pause rewind ไม่ได้ด้วยไงนึกออกปะเขาไม่ rewind มันก็ต้องขอบคุณพวกเทคโนโลยีมานั่งดูรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นึกออก อืมแล้วอย่างนี้พี่แบบคิดว่าจะมี
ใช่
plan คนที่สองไหมแบบ baby อะไรอย่างงี้
พยายามอยู่พยายามอยู่
ฮะ
แต่ว่าก็นี่แหละ
แต่เขาบอกบรรยากาศที่นี่ดีมากนะพี่
ถูกต้องอยู่ตอนนี้อยู่เกาะราชาใหญ่
นะ ใช่ที่
ราชาใหญ่ที่ราชาใหญ่ไอแลนด์รีสอร์ท
ตรงเนี้ยพี่
สบายจริงๆ หืม
เชื่อป่ะ คนมีลูกเยอะมาก Amazing มากคือใช่คือมันเป็น
จริงป่ะ
เรื่องที่แปลกประหลาดเพราะบางคนคือแบบไปที่ไหนมาก็แบบไม่ท้องไปหาหมอไปอะไรมาก็ไม่ท้องเออมาอยู่ที่เกาะ3เดือนท้อง
เหรอ งานนี้แหละ พี่พยายามอยู่เพราะฉะนั้นสักพักพี่คงต้อง
2เดือนท้อง
ขอตัวบูม เพื่อจะต้องไปมีลูกแล้วไม่บอกตั้งแต่วันแรกที่มานี่คืนสุดท้ายแล้ว
<laughs>